ค่า pH ที่แตกต่างกันของคุณสมบัติของกรดและเบส ในจากกิจกรรม 12 สารละลายเกลือนะครับ ซึ่งแน่นอนค่า pH 14 นั้นจะมีลักษณะเป็นเบส และค่า pH 1 นั้นจะมีลักษณะเป็นกรด และเป็นสีแดง และสีค่อนข้างจะค่อนไปในทางม่วง ไล่ระดับเป็นฟ้าไป และในส่วนของสีเขียวอ่อนนั้นจะมีความเป็นกลาง ค่า pH เป็น 7 ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในคุณสมบัติความเป็นกรดเบสของสารแต่ละชนิดนั้น จะแตกต่างกันก็ต่อเมื่อการแตกตัวของไอออนนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของโปรตอนเนี่ยมันก็จะเป็นกรดนะ แต่ถ้าเป็น OH ลบนั้นจะเป็นเบส ทีนี้ผมจะอธิบายครับ
หากค่า Ka หรือว่าค่าคงที่การตัวของกรดอ่อนมากกว่าค่าคงที่การตัวของเบสอ่อน จึงจัดว่ามีคุณสมบัติเป็นกรด แต่ถ้าหากค่าคงที่การตัวของเบสอ่อนมากกว่าค่าคงที่การตัวของกรดอ่อน ก็จะจัดเป็นคุณสมบัติเป็นเบสแต่ถ้าหากว่าสารนั้นมีค่าคงที่การตัวของกรดอ่อนและเบสอ่อนเนี่ยใกล้เคียงกันมากโดยประมาณแล้วก็จะจัดเป็นค่า pH กลางครับผม
สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ กับวิชาเคมีที่แสนจะสุดยอดในการวิเคราะห์